คนพูดไม่ซื้อ คนซื้อไม่พูด คิดจะซื้อบิ๊กไบค์คิดถึงเฮียตี๋จัดให้ วันนี้มีอะไรบ้างมาดู Versys สามร้อย เอ บี เอส คันนี้ปี สองพันยี่สิบ เว้ย รถ touring ขนาดเล็กแต่ไม่ใช่เล็กแบบชื่อนะ สามร้อย ซีซี แต่ตัวรถนี่ขนาดใหญ่เลย ล้อหน้านี่ขนาดใหญ่เลย มีไว้ลุย หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน โล เออ ปีใหม่ๆแบบนี้เอาไปแค่นี้พอ เก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้น ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ ปี สองพันยี่สิบสอง โอ้โห ตัวรถสีแดงดำเว้ย มือเดียว ป้ายแดง ปี๊บหลังใหญ่ๆ มีให้เรียบร้อยแล้ว อ่า สภาพแบบนี้เอาไปแค่นี้พอ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน นั้น และคันสุดท้ายสำหรับวันนี้ นี่เขาเรียกว่า touring ขนาดกลาง Versys หกห้าศูนย์ เอ บี เอส ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ แคทบง crash bar มีแล้วนะ สปอตไลท์มีแล้ว ปี๊บหลังใหญ่ๆ มีให้เรียบร้อยแล้ว เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ แปดพันสี่ร้อย โล เออ สภาพแบบนี้นะ เอาไปแค่นี้พอ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะ ถ้าใครสนใจก็ศูนย์หกสอง แปดสามห้า สองเจ็ดสี่สอง แอดบ้านเขียวไม่ได้เลย เอส ไอ ที เอส Big Bike